มาครับ วันนี้ครูอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมกำแพงแสนนครปฐม วันนี้ลูกศิษย์ครูนะครับมาเรียนภาคสนามนะครับ นี่ใส่เสื้อลูกศิษย์เลยนะครับนี่ชื่อพี่นพดลกับคุณนุชน้องนุช นี่สองท่านดูดีใจสู้ วีลแชร์ก็มานะครับเขาประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยนะกำลังจะหาย
จะหาย2 เดือน
คุณหมอไม่ให้ลงน้ำหนัก ที่เท้าเยอะ แต่ว่าด้วยใจรักแล้วก็เวลาน้อยเขาจะเรียนสัปดาห์ละวันนะครับคือวันเสาร์ นะครับจะเรียนทั้งวันเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สำคัญก็เลยพามาเรียนรู้วิธีการทำงาน ใต้ดินนะครับพี่นพดลนะครับ
ค่ะสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ ตัวนี้ทำไมมันสั้นกว่าใครเขานะครับ ตัวนี้จริงๆมันเป็นกระไดนะครับ ดูนะครับกระได เข้ามาใกล้ๆเลยน้องเนาะ ฟุตติ้งขนาด80 80 80เห็นลูกปูนไหมครับ ลูกปูน7 เซนครึ่ง แล้วก็ระยะปอกจากหัวเข็มขึ้นมาที่ ระดับของหลังฟุตติ้ง ระยะ5 เซนใช่ไหมครับช่างอ๋อใช่ครับ
ว่าไหนที่เนอะว่าดีว่าช่วงนี้เราไปไหนนะ
พอพ้นมาจาก
ช่วงนี้เรา
ฟุตติ้งโผล่ขึ้นมาจนสุดนี่ระยะแอสเท่าไหร่
9 เซนครับ
9 เซนนะครับเพื่อปกป้องแผ่นดินไหว เสาตอม่อของกระได ฐานบันไดเนี่ยเราให้เหล็ก8 เส้นเหมือนมาตรฐานของเสาอาคารเลยนะครับ นี่คือรับกระไดนะครับเป็นฐานนะครับเดี๋ยวเราจะทำเป็นรูปตัวที พอได้ตอม่อเสร็จเราก็สร้างคานขึ้นมา เหมือนตัวทีนะแล้วก็ตั้งกระไดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปจับที่คานของชั้นปกติ ตรงนี้ในแบบไม่ปรากฏนะครับ เป็นกระไดปกติซึ่งลอยๆอยู่แต่ด้วยความเราไม่อยากให้งานที่เราสร้างเนี่ย เขาเรียกมีปัญหาทรุดและร้าวนู่นนี่นั่นเรา ทำเข็มให้เลย นะครับ มันเป็นความสุขของผมใครจะทำไม วันนี้คนงานเราเท่าไหร่นะท่านหรอ
2ครับ
10เท่าไหร่นะ
2ครับ
12นะครับเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลย นู่นกล้องไปนะครับเจ้าประจำของเรา เป็น buddy ของเราเลยครับอันนั้นเขาเรียกว่ารถปั๊มลากนะครับ
มาตรงเวลาอยู่เด้อบอกถึงเที่ยง
ตรงเลยใช่ไหม
พี่อ๋อให้เขาพักเลย ให้เขาพักกินข้าวก่อน
ตอนนี้ลูกน้องก็ ต่อสู้พร้อมไปกับลูกพี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปพักเที่ยงก่อนก็ได้ไอ้หนูไป
เดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวปูนมานะครู
มา นี่ ดูดิครับ
เข้าไปเดี๋ยวบ่ายปูน
เดี๋ยวตายแล้วก็มาทำ 12 ชีวิตนะครับไฟนี้ เราจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ล้างหัวเข็ม เราจะฉีดล้าง แล้วก็ให้น้ำเนี่ยมันพาฝุ่นพาอะไรออกไป โดยเราจะขุดหลุม อีกหลุมนึงไว้นอกแบบ เนี่ยนะครับ มันจะมีหลุมที่อยู่นอกไม้แบบนะครับ น้ำซึ่งเป็นของเหลวนะครับ จะไหลผ่านทะลุแบบ แล้วก็ไปอยู่ในหลุม แล้วเอาไดโว่จุ่ม มันก็จะดึงน้ำออก บ่อก็จะแห้งนะครับ นั่นดูคนงานเราสิครับเห็นไหม โอ้โห ดูเอาไปทำไร่เว้ย
อืม
<laughs> เห็นไหมครับ ช่างอ๋อนะครับ หัวหน้านะครับ พาลูกน้องอยู่กับตัว อยู่กับดินนะ อยู่ในใต้ดินเหมือนตัวตุ่นเลยครับ ยังไม่โผล่พ้นดินสักที หมดเงินไปเยอะแล้วครับไซส์นี้ หมดเงินไปเยอะแล้วครับไซส์นี้ เราจะล็อกด้วยวิธีการคือเชื่อมเหล็กพาดไปที่ขอบไม้แบบนะครับ แล้วก็ล็อกเสาไว้ด้วยการผูกนะครับ ไม่ได้เชื่อมนะครับ เราจะไม่เชื่อมอะไรทั้งนั้นเกี่ยวกับเหล็กโครงสร้างนะครับจำไว้นะครับ ทำไมถึงไม่ให้เชื่อม อย่างนี้ มีอยู่2ประเด็นหลักๆก็คือ 1เมื่อเวลาเราเชื่อมไปเนี่ย บางทีนะ เหล็กมันแหว่ง แผลเชื่อมเนี่ยมันแหว่ง มันก็ไม่สามารถ เขาเรียก เนื้อไม่เต็มไง มันก็ไม่ คือคำนวณไม่ได้ ว่าแข็งแรงเพียงพอไม่พอยังไง ข้อ2เมื่อเจอความร้อนนะครับเขาเรียกว่า ความหนาแน่นของเหล็กจะเปลี่ยนไป เหล็กมันเปราะ มันเจอความร้อนเผามันแข็งขึ้นแต่มันจะเปราะ เหล็กเนี่ยเราต้องการความเหนียวเอามาใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการวางแผนในการเทหรือการใช้ท่อนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป เห็นไหมครับ ข้างหลังตอนนี้เจ้าหน้าที่ ปั๊มลากนะครับ ได้เดินท่อไปแล้วนะครับโบราณเลยครับยาวไปนู่นเลยครับ จากรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวเขาหาวิธี วางมาเองนะครับ เขาต้องหันทำไมอย่างนี้นะครับเขาต้องหันหลังออกเพื่อตะกร้ามันจะต้องหันหลังออกเพื่อรับ รถสีแท็กมา เทใส่แล้วก็ส่งตะกร้ามาตามเส้นทางนี้ครับ ผู้เชี่ยวชาญเขาจะมาจัดการมาวางแผนให้ แล้วก็ส่งทีมงาน มาอีก6ชีวิต นะครับคนที่ปฏิบัติการนะครับแล้วจะมีคนขับ1คน
โอ้ถ้าที่นี้ได้ชูนนี่สบายนะ
ฮะ
ถ้าได้เป็นปั๊มชูนนะเป็นงวงช้างนี่สบายแต่มันแค่เข้าไม่ได้เนาะ
เข้าไม่ได้
ติดอย่างเดียวถ้าได้นี่สบายเลย
บางคนไม่รู้จริงนะครับ
อืม
ว่าทำไมผมไม่ใช้เครนชุดโน่นนี่นั่น เฮ้ย มึงอยู่หน้างานหรือเปล่า อย่าทฤษฎีอย่าจำเขามาพูด มึงไม่เห็นแบบมึงไม่เห็นหน้างาน อย่าแพร่ม วันละ12,000นะครับ ผมต้องการซื้อความสำเร็จของงาน ผมต้องการให้จบภายในวันนี้12,000ก็12,000จะทำไมเคยใช้กันประจำนะครับตั้งแต่ตึก ของคุณตูนนะ ของพี่นก แต่ว่าพี่นกล่าสุดเปลี่ยนเป็นไอ้นี่งวงช้างแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันสูงมันยากแล้ว คือการเลือกใช้เครื่องจักรหนักอย่างนี้เราเรียกว่าเครื่องจักรหนัก ครับ เราจะต้องดูเหตุการณ์สถานการณ์จริง นะครับ ไม่ว่าจะฝนฟ้าอากาศสถานที่การเข้าทำรถเข้าได้ไหมตั้งแต่ปากซอยยันนี่คุณต้องพิจารณาอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ไปจำเขามาพูดนะครับไม่เอานะครับ อย่าแพร่มนะครับ ไม่เท่หรอกครับ เนี่ยอย่าแพร่มไปจำเขามาพูดไม่เอานะ ไปทำงานให้มันได้27 ปีก่อนนะครับ ไปเป็นเจ้าของบริษัท2 บริษัทก่อนนะครับ หาเงินให้ได้ปีละล้านก่อนนะครับ สลัดจากคำว่าขี้ข้าให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาเฮา พูดแล้วแม่งของ <laughs> อันเยอะไอ้คนที่เข้ามาแพ่ม อันดับแรกนะครับเมื่อรถมาถึงขอเจ้าหน้าที่นะครับตั๋วปูนนะครับเพื่อเช็คจำนวนคิว strength นะครับดูนะครับนี่ คอนกรีตกันซึมกำลังอัด280เห็นไหมครับแล้วก็ slump 14.5 ถึง 25 ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่
2.5
14.5 บวกลบ 2.5 ครับผม
สั่งมา17สั่ง17แม็กเลยสลัมอ่ะ
เวลาผลิต 12.23 นะครับ ผลิตเสร็จ 12.33
ถ่ายรูปหน่อยครับ มาถ่ายรูปกับนายชาติหน่อยครับ
อ๋อแล้วแฟนคลับเหรอ
ใช่ใช่
เอามา
พี่นพดลถ่ายก็หน่อยได้ไหม อ่ะเดี๋ยว
แฟนคลับมา
เดี๋ยวก่อน เอาถ่ายวะ
นะครับ
หนึ
แฟนคลับ่ของเราครับ
งสองสาม
รูป
หนึ่งสองสามครับ
เด้
โอเค
ครับครับ ครับ
เอา 14
แล้วไหนพี่ 24รอเนาะ
ครับ
ใช่เดี๋ยวขอดูอีกคันสุดท้ายแหละเดี๋ยวปล่อยมา
ครับ
เพราะคันสุดท้ายมัน4ใช่ไหม4คิว
ใช่ครับ แต่ท้ายมาห้าป่ะ5 คิว
5ป่ะ5 5ใช่ไหมครู
ห้าป่ะ
ปล่อยมา5ป่ะ
ห้าห้าแล้วก็สี่
เออ5 5แล้วก็4
เขาเรียกว่าเวลาผลิตนะครับว่าผลิตกี่โมง 12.23 นะครับตอนนี้เท่าไหร่นะครับเราก็จะได้วางแผนในการบริหารหน้างานเพื่อให้ปูนทั้งหมดนี้ไหลเข้าสู่แบบได้ทันเวลานะครับอันดับแรกนะครับข้อ2 strength เท่าไหร่ strength ดูนะครับ คอนกรีตกันซึมกำลังอัด 280 นะครับ slump หรือค่ายุบตัวนะครับ 14.5 บวกลบ 2.5 นะครับ ลานนี้เราเท footing ไม่ได้เทคาน มันง่าย และอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะเทเพื่อต่อสู้กับน้ำนะครับ ที่จะซึมเข้ามา